ได้หน่อไม้มาอีกแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกดี ฝนตกชุกหน่อไม้ออกดีพี่น้อง ก็เลยสิมาปอกเปลือกสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง หลังจากนั้นก็เอาไปล้างเนาะบาดเนี่ยทำความสะอาด หลังจากล้างน้ำเรียบร้อยเนาะพี่น้องบาดนี้ก็เอามาสับจ้ะ อ่ะคนอีสาน คนอีสานนิยม สับแบบนี้เด้อพี่น้อง สับแบบนี้สับหน่อไม้ ถ้าคนภาคกลาง ก็จะทำเป็นชิ้น เหมือนชิ้นแกง อืมที่เพิ่นแกงกะทิเนาะพี่น้อง คนภาคกลาง อันนี้ภาคอีสาน ภาคอีสานเฮ็ดจั่งซี้หน่อไม้ส้ม บ้านเฮา หลังจากสับเสร็จแล้วนะจ้าเฮาก็สิมาซาวใส่เกลือบัดนี้พี่น้องอืมเกลือกำมือหนึ่งอันนี้กะเอานะจ้ากะเอาเนาะ เป็นหยังคือใส่เกลือก่อน อัน ตอนที่เฮาเฮ็ดหน่อไม้สดๆนี่เนาะถ้าเฮาเฮ็ดโลดคั้นเอาโลดนี่ หน่อไม้มันสิหักพี่น้องนี่ มันสดเนาะ เฮาก็ต้องเอาเกลือซาวไว้ซะก่อนเพื่อว่า รอเวลาบัดนี้รอเวลาจัก ให้มันยุบลงอะพี่น้องให้มันอ่อนตัวเนาะให้หน่อไม้มันอ่อนตัวแล้วบัดนี้เวลาเฮามาคั้น หน่อไม้นี่มันสิบ่ได้ขาดบ่ได้หักชิ้นมันชิ้นมันสิได้งามพี่น้องตอนมันน่ะ ตอนมันน่ะสิได้ได้งามได้อั่น ซ้ำที่เฮาอั่น สับไว้ซอยไว้เนาะ เอาบัดนี้เฮาก็ไปพักไว้ซะก่อน จั่งค่อยมาคั้นใหม่ เอาเค็มเอานัวส่ำใดจั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง อ่าบัดนี้หลังจากที่เฮาซาวเกลือไว้เนาะพี่น้องที่เฮาสับแล้วใหม่ๆเออตอนหน่อไม้บัดนี้ ถึงเวลาเนาะ เฮาก็เอามา เส้นมันอ่อนแล้วเส้นหน่อไม้มันอ่อนน่ะพี่น้องเห็นบ่มันสิบ่หักเด้มันสิบ่หักเห็นบ่ น้ำเกลือมันเข้าไปข้างในเนาะเฮาก็เอามา มาคั้นบัดนี้พี่น้อง มาคั้นเนาะ เอามาคั้น คั้นให้น้ำขมมันออก น้ำขมน้ำเกลือนี่มันออก เนี่ยมันจะไม่ขาดเนี่ยมันจะไม่ขาดนะ ถือเกลือเขาไปแล้วมันบ่ขาด เมื่อคั้นเข้ากันได้ที่แล้ว เนาะคั้นเข้ากันได้ที่แล้วน้ำขมมันออกแล้วเขาก็ปั้นบัดนี้พี่น้อง ปั้นน้ำขมออกเนาะ ปั้นน้ำเกลือน้ำขมน้ำขมก็สิออกพร้อมน้ำเกลือแล้วพี่น้อง อ่าบัดนี้เราก็ซีมเบิ่งมันเค็มพอบ่พี่น้องเอาลิ้นแตะๆเบิ่งมันพอบ่ อันนี้ยายจิ๋วก็ใส่เกลือบ่หลายปานใดเนาะ ใส่เพราะว่ามันยุบเฮาก็กะเอานี่ล่ะพี่น้องเกลือนี่จิ๋วสิใส่เติมอีก เพราะว่าเฮาสิใส่น้ำซาวเข้า มันสิบ่นัวนะพี่น้อง เนี่ยใส่เพิ่ม ใส่เพิ่มแล้วเฮาก็คั่น คั่นอีกหน่อยนึง คั่นให้เกลือเข้ากันให้มันนัวเข้ากัน เอา เอาบัดนี้หลังจากที่เข้ากันแล้วเนาะ เอาเข้ากันแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาปั้นใส่อัน อันนี้ได้บัดนี้ ปั้นใส่อัน ภาชนะ เนี่ย ยายจิ๋วอันเอาใส่นี่ เอาใส่ขวดโหลพี่น้อง ขวดแก้ว ใส่ขวดแก้วนะ เอาใส่ขวดแก้วหรือเฮาสิมีขวดพลาสติกอ่ะพี่น้องก็ใส่ได้อ่ะพี่น้องหลังจากที่คั่น คั่นน้ำเกลือคั่นน้ำขมนี่นี่คือน้ำขมของเขามันออกมากับน้ำเกลือนะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่ โถแก้วเนาะ วันนี้ก็มันก็สิมีภาชนะใส่อีกอันนึงนี่เป็นขวดน้ำ ขวดน้ำนี่สิพอดีแกงเทื่อนึงพี่น้องนี่ขวดน้ำนี่ แล้วเวลาเนาะ เป็นหยังเฮาเฮ็ด หน่อไม้ส้มนี่จังยายจิ๋วนี่ก็เคยมีปัญหาคือกันแต่ก่อนเนาะเฮาก็สังเกตเบิ่ง ที่มันดำนี่คืออากาศมันเข้าพี่น้องเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เนี่ยมีวิธีมาแนะเด้อยายจิ๋วมีวิธีมาแนะเนี่ยอันนี้อันนี้น้ำซาวเข้านะจ๊ะ อ่าหลังจากที่เฮา อัน น้ำมาเขาน้ำมัน มาข้าวเหนียวเฮานี่ล่ะพี่น้อง บ่มีข้าวเหนียวก็น้ำหุงข้าวเจ้าก็ได้คือกันแต่ว่าข้าวเหนียวนี่สิรสชาติดี เอาเฮาก็แช่พี่น้อง แช่ใส่ตอนหน่อไม้ส้มเลยนี่ แช่แช่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เออแช่แล้วบัดนี้ สิเฮ็ดให้มันเซาดำจั่งใดตินี่เฮ็ดจั่งซี้พี่น้องถ้าเอาฝาใส่เลยมันสิลมเข้า ถุงจ้ะ ถุงเนาะ เอาถุงนี่ เอาถุงปิดก่อน เอามัดด้วยยางหนังสติ๊กนะจ๊ะ มัดด้วยยางหนังสติ๊ก อ่ะเดี๋ยวพี่น้อง หน้ามันแคบกด มัดด้วยยางหนังสติ๊ก ถุงปิด ทำการปิด หมุนบ่ให้ลมเข้า รับรองบ่ดำเด้อพี่น้องสูตรนี่ อันนี้ถ้าเป็นขวดเฮ็ดจั่งใดติ ยายจิ๋วเคยเฮ็ดถ้าเฮาปิดแต่อันนี้ ถ้าขวดบ่รั่วมันก็บ่ดำพี่น้อง บัดนี้เผอิญมันเป็นขวดน้ำเก่าเนาะ มันอาจสิมีรอยรั่วแหน่ข้างเทิงหน่อยนึงจั่งซี้ หรือว่าฝามันนี่ก็เป็นแบบผิดรูปเนาะ ให้เฮาเฮ็ดจั่งซี้นี่ถุงกับพี่น้องถุง ถุงคือกันเอาฝา ถุงปิดใส่เทิงฝาก่อน เนี่ยลักษณะนี่ แล้วก็ เอาน้ำ น้ำมาเขา ใส่ให้มันท่วม ท่วมไอ้ตอนหน่อไม้อะพี่น้องท่วมตอนหน่อไม้เนาะ แต่ละปีนี่หน่อไม้สิหลายเนาะพี่น้องในนา ในนาฤดูไอ้หน่อไม้ออกเนาะช่วงนี้ฝนหยิ่งมันตกชุกเนาะ อ่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบหกเนาะ ฝนตกชุกหน่อไม้ก็ออกดีพี่น้องเฮาก็หาวิธีถนอมวิธีนั่นก็คือ เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง เฮ็ดนานี่ละนาดำนาเนี่ย ไปกินนาแล้งมาเนี่ย นานี่เนี่ยหน่อไม้เนี่ยขายบ่ออก ถึงออกก็ถูกนะ เฮาจงไว้ถ้าขายนาแล้งเป็นหน่อไม้ส้มนี่คือกัน ถ้านานี่สิถูกถ้าแล้งจัดๆนี่ อ่าก็จะมีราคา ก็แล้วแต่สภาพเนาะพี่น้องนาแล้งหน่อไม้บ่ออกเด้ เอ้า บัดนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยรอเวลา สามอาทิตย์ น่าจะกินได้ สองอาทิตย์สามอาทิตย์เปิดเบิ่งพี่น้องซีมเบิ่งหน่อไม้ส้มใหม่บัดนี้กินได้พี่น้อง เป็นเดือนแห่งแซ่บพี่น้องเก็บได้โดนพี่น้องเก็บได้โดนเก็บได้โดนบ่ดำวิธีนี้ อ่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่ติดตามรับชมเนาะ เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า สวัสดีค่ะ